สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านเลยนะคะ พบกันอีกแล้วกับคลิปของ TradeRider ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดเนี่ยจะมาแนะนำระบบเทรดรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ เหมาะกับสาย scalping มากๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถคาดการณ์ราคาเปิดและปิดออเดอร์ได้เลยนะคะ โดยการดูเพียงแค่แท่งเทียนอย่างเดียวเท่านั้นเลยค่ะ และระบบเทรดที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็คือ Engulfing Noise Pattern นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่า engulfing pattern กันก่อนดีกว่านะคะ engulfing คืออะไรนะคะ engulfing เนี่ยมันจะเป็นแท่งเทียนที่มีขนาดแบบใหญ่มากๆนะคะ ซึ่งใหญ่พอที่มันจะกลืนกินแท่งเทียนก่อนหน้าได้เลยนะคะ และมักจะเกิดในทิศทางที่มันตรงกันข้ามกับแนวโน้มเดิม หรือว่าในแท่งเทียนก่อนหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรานะคะจะเห็นถึงการที่กราฟราคาเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะกลับตัวได้นั่นเอง โดยรูปแบบของ engulfing นะคะ แบ่งออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกันค่ะทุกคน จะมี bullish engulfing นะคะกับ bearish engulfing bullish engulfing เนี่ยมันจะเกิดในแนวโน้มขาลงค่ะ ก็คือมันจะเป็นสัญญาณการกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ bearish engulfing เนี่ยจะเกิดในแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน เป็นสัญญาณการกลับตัวเหมือนกันนะคะ จากขาขึ้นเป็นขาลงค่ะ สาเหตุที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขาคาดการณ์ว่ามันมีโอกาสที่กราฟราคามันจะกลับตัว ก็เพราะว่าการที่จะเกิดแท่งเทียนแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องแสดงถึงปริมาณการซื้อขายที่เรียกได้ว่ามันผิดปกตินั่นเองค่ะ เพราะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ถ้าใครเทรดอยู่ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นในช่วงที่มันเป็นเทรนขาลง แสดงว่าอะไรคะทุกคน แสดงว่าราคามันก็จะต้องปรับตัวต่ำลงเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะ มันหมายถึงว่ามีปริมาณคนขายมากกว่าคนซื้อ หรือถ้าเป็นในเทรนขาขึ้นก็แสดงว่ามีปริมาณคนซื้อมากกว่าคนขายนั่นเอง ราคามันก็ควรที่จะปรับตัวเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับแนวโน้มหลักใช่ไหมคะ แต่ไอ้เจ้าแท่งเทียน engulfing เนี่ยมันกลับทำพฤติกรรมตรงกันข้ามแบบซะงั้นเลยนะคะ แถมไม่พอยังมีขนาดใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าแท่งก่อนหน้าที่อยู่ในทิศทางเดียวกันกับแนวโน้มหลัก แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง เช่น มันอาจจะเป็นจุดที่มีเจ้าตลาดหรือว่านายทุนเข้ามาในตลาดนะคะ ซึ่งนักลงทุนรายย่อยแบบเราๆเนี่ยก็จะใช้สัญญาณตรงนี้นี่แหละในการเข้าออเดอร์ค่ะ ต่อมาเรามาพูดถึงระบบเทรด Engulfing Noise Pattern System กันดีกว่านะคะ ซึ่งไอ้ระบบนี้เนี่ยได้มาจากชาวต่างชาติท่านหนึ่งละกันนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้นำมาแชร์ แล้วก็นำมาประยุกต์ดัดแปลงให้กับการเทรดของตัวเองยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เป็นเทรดเดอร์ด้วยกันนะคะ ระบบนี้เนี่ยเราจะแบ่งรูปแบบกราฟออกได้เป็น 2 รูปแบบด้วยกันค่ะ จะมี engulfing bullish pattern นะคะ แล้วก็ engulfing bearish pattern ซึ่งอย่างที่แอดได้บอกไปว่าไอ้เจ้าระบบนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่เหมาะกับสาย scalping นะคะ เราก็จะใช้ใน time frame เล็กๆ ค่ะ ซึ่งแอดนะคะจะใช้เป็น M15 นะคะ โดยส่วนตัว โดยเงื่อนไขในการเปิดออเดอร์มีไม่เยอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการเปิดออเดอร์ buy นะคะ เรานะคะจะเปิดออเดอร์ buy ก็ต่อเมื่อ 1 เลยคือเกิดรูปแบบ engulfing bullish pattern นะคะ และ 2 เลยก็คือไอ้เจ้าแท่ง engulfing เนี่ยมันต้องมีขนาดมากกว่า 100 จุดขึ้นไปค่ะ กลับกันนะคะ ถ้าเราต้องการจะเปิดออเดอร์ sell นะคะ เราเนี่ยจะเปิดออเดอร์ sell ก็ต่อเมื่อเกิดรูปแบบ engulfing bearish pattern แล้วก็แท่ง engulfing เนี่ยต้องมีขนาดมากกว่า 100 จุดขึ้นไปเช่นกันค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะทำการเปิดออเดอร์เนี่ยหลังจากที่แท่งเทียนนะคะ ปิดแท่งแล้วรูปแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็ทำการตั้ง SL ไว้ใต้ engulfing pattern โดยเรานะคะจะใช้จุดที่ราคาเนี่ยต่ำที่สุดหรือสูงที่สุดของ pattern นั้นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าระบบ engulfing เนี่ยใช้ได้ดีกับสาย scalping มาก ๆ เลยนะคะ เนี่ยแอดให้ดูตัวอย่างจากที่แอดได้เทรดด้วยระบบ engulfing เนี่ยมีค่อนข้างหลายจุดเลยนะคะ ที่เราสามารถเข้าออเดอร์ได้นะคะ แต่ยังไงนะคะแอดต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกระบบมีความเสี่ยงหมดนะคะ ไม่มีระบบไหนที่จะพาเราชนะตลาดได้ตลอดนะคะ ดังนั้นอย่าลืม MM ด้วยอันนี้สำคัญนะคะทุกคนสำหรับระบบเทรด Engulfing Noise Pattern ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ และถ้าทุกคนอยากเทรดได้กำไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง TradeRider กันค่ะ